สวัสดีครับเพชรจ้าทัวร์คนนำทางในช่อง YouTube ครับตอนนี้อยู่ที่ถนนเส้น แม่ฟ้าหลวงครับเส้นนี้นะ ถ้าข้ามสะพานไปนี่คือศูนย์ราชการใหม่จังหวัดเชียงรายอยู่ซ้ายมือนะครับและก่อนถึงสะพานขวามือเนี่ยจะเป็นสนามรอดอนะฮะที่จะจัดงานลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดเชียงรายนะครับนี่ โอ้โห แว้นมาเลยนะครับช่วงนี้อากาศหนาวนะโอเคครับตอนนี้คือมาเก็บภาพบรรยากาศในช่วงที่ยังมีแสงอยู่นะฮะ เห็นด้านนิดนึงนะตอนนี้คือ <laughs> เก็บภาพบรรยากาศในช่วงที่ยังมีแสงอยู่นะฮะแล้วเดี๋ยวตรงค่ำๆเนี่ยผมจะมาเก็บภาพบรรยากาศอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะนี่ครับ ดูนะฮะสองข้างทางนะครับก็ประดับประดาไปด้วยไฟนะฮะเห็นไหมโอ้โห นี่ เห็นไหมครับ แสงไฟ บนถนน แม่ฟ้าหลวงครับเส้นนี้นะ อืมนี่ครับ โอ้แล้วเรามาดูว่าคืนนี้ถ้าเกิด ฟ้ามืดลงแสงไฟสว่างขึ้นเนี่ย ภาพบรรยากาศถนนเส้นนี้จะสวยงามขนาดไหนนะรอติดตามชมได้เลยนะครับผมเป็นเจ้าตัวคนนำทางในช่อง YouTube ครับนี่ นะครับภาพบรรยากาศตรงนี้เห็นไหมฮะโอ้
ครับ มีที่จอดรถด้านในกว้างขวางสะดวกสบายขับเข้าไปจอดด้านในได้เลยครับที่จอดรถยนต์ใกล้ทางเดินเข้างานใกล้
นี่ครับตอนนี้คือ ห้าโมงยี่สิบนาทีครับนี่วันนี้วันแรกยี่สิบสี่นะฮะ ยี่สิบสี่ตุลาคมสอง พัน
ที่จอดรถยนต์มากมายเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกมีไฟส่องสว่างไม่มืดครับ
ยี่สิบครับ เห็นไหมฮะ วันนี้วันแรกเลย กับเทศกาลลอยกระทงจังหวัดเชียงรายครับผม
ขี่ ยนต์จอดรถมอเตอร์ไซค์ตรงเข้าไปในงานได้เลยครับ
ผมเป็นจ้านทัวร์คนนำทางในช่อง
มีที่จอดรถด้านในกว้างขวางสะดวกสบาย
YouTube ครับ และแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับสามทุ่มกับอีกสามสิบห้านาทีนะฮะ วันแรกของงานลอยกระทงนะฮะโอ้โหตอนนี้อยู่ด้านหน้าของ สำนักงานพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามสิบหกครับจุดเริ่มต้นของไฟประดับประดาในค่ำคืนนี้ฮะ โอ้โหอ่ะเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันนะครับ อาจจะได้ยินเสียงลมเล็กน้อยนะโอ้โหสวยงามครับนี่ โอ้โหบรรยากาศในยามค่ำคืน โอ้โหวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ตุลาคม สองพันยี่สิบครับ อยู่กับผมเพชรจ้าตัวคนนำทางในช่อง YouTube ผมพยายามจะขับช้าๆนะฮะเพื่อจะไม่ให้ได้ยินเสียงลมมากนักนะฮะ อืมสวยงาม นี่ครับโอ้โห สวยงามครับ ก็ตอนนี้อากาศหนาวนะผมใส่ผ้าบัฟอยู่นะครับเสียงอาจจะอู้อู้เล็กน้อยนะ นี่ครับ วันพรุ่งนี้ มีการแข่งมาราธอนด้วยนะฮะที่จังหวัดเชียงรายนะ วิ่งมาราธอนฮะ อันนี้คือถนนเส้นเอ่อ เห็นไหมเส้นแม่ฟ้าหลวงนะฮะนี่ถนนเส้นนี้นะฮะ โอ้สวยงาม นี่ครับ ว้าวสวยมาก เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวาไปนะครับโอ้โหอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหมฮะ นี่ อื้อหือ ดูหน้าผมนิดนึงนะ นี่เป็นไงล่ะครับ โอ้โห พระเจ้าทัวร์มาแล้วครับนี่ หลังจากห่างหายจากการทำคลิปเป็นนานนะเพราะว่าติดภารกิจทำงานนู่นทำนี่นั่นนะก็เลยแบบทำนู่นนี่นั่นนะนะพอดีเป็นคนพูดเร็วนะฮะก็เลยแบบลิ้นชอบพันกันนะโอ้โหนี่ครับบรรยากาศงานลอยกระทงประจำปีสองศูนย์สองศูนย์ที่จังหวัดเชียงรายครับอยู่ที่ศูนย์ฝึกทหารรอดอนะฮะ โอเค นี่ครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในงานกันนะฮะ อุ้ย เอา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 แล้วครับเอาแล้วครับ รถเยอะฮะ รถมาในงานนะฮะโอ้ไฟสวยมากเห็นไหมฮะ อากาศก็หนาวๆนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวเราให้รถโล่งก่อนนะฮะนี่ โอ้บรรยากาศสุดยอดฮะ ไปกันแล้วโอ้โหนี่ครับ ต้องขับช้านิดนึงนะฮะ เพื่อจะไม่ให้ได้ยินเสียงลมมากนักนะ นี่ ป๊าด นี่ครับสักครู่นะฮะ อ่านี่ครับ อือหือ โอ้โหสวยมากครับ วันนี้บรรยากาศในงานไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะอือหือ นี่ครับถนนเส้นแม่ฟ้าหลวงนะครับ ก็จะประดับไฟอย่างนี้ทั้งคืนเลยนะ อ่า โอเคครับไปกันครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามากดติดตามกด subscribe ในช่อง YouTube นะฮะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะฮะถึงจะห่างหายกันทำคลิปไปสักพักหนึ่งนะก็ยังมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่คอยให้กำลังใจกันอยู่นะฮะ อืม ใครที่มาเชียงรายในช่วงนี้นะฮะอากาศ กำลัง เข้าสู่หน้าหนาวนะฮะก็เตรียมเสื้อกันหนาวกันมาเยอะๆนะฮะคนที่อยู่ภาคใต้ภาคอีสานภาคเหนือตอนล่างนะฮะใครที่ยังไม่เคยมาเชียงรายเชียงใหม่นะใครมาเที่ยวช่วงนี้นะครับก็เตรียมพร้อม กันให้ดีนะฮะ โอ้ไฟสวยจริงฮะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปสักนิดนึงนะฮะนี่ เอาไปฝากเพื่อนๆกันนะครับ อือหือ นี่ครับโอ้โห สุดยอดครับ ถ้าเกิดมีเสียงลมก็กราบขออภัยด้วยนะฮะ เสียงลมจะดังนิดนึงเนาะ ผมพยายามใส่ผ้าบัฟปิดเสียงลมไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็ขับช้าๆครับนี่ ถึงแล้วฮะด้านหน้าครับ เดี๋ยวเราจะรถจอดตรงนี้แล้วก็เดินเข้าไปนะฮะด้านหน้านู้นนะ นี่ครับ ถึงแล้ว เดี๋ยวรถจอดกันนะฮะ ฝั่งนู้นเลยนะ รถจอดได้ไหมครับ ได้เลยเนาะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเรารถจอดก่อนนะครับแล้วเราไปชมบรรยากาศด้านในกัน
ขับรถมอเตอร์ไซค์ตรงเข้าไปในงานได้เลยครับ
นี่ครับโอเค ไปฮะ
ที่จอดรถด้านในกว้างขวางสะดวกสบายขับเข้าไปจอดด้านในจะได้
ก็เสียงเพลงอาจจะดังนิดนึงนะ ผมต้อง ต้องแหกปากตะโกนนิดนึงนะฮะ
โอเคครับผมรอแป๊บ ขับรถยนต์ขับรถมอเตอร์ไซค์ตรงเข้าไปในงานได้
โอ้ คนเยอะมาก
โอเค มามามาไปต่อคิวมาเลยกี่คนครับสามคนนะพอมา หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
นี่ครับนี่คือบรรยากาศทางเข้างานนะฮะ
อ่ะเชิญค่ะเดี๋ยวครับหนึ่งสองสามสี่อ้าวสี่ มา
เอาเป็นว่าผมถ่าย
สี่อ้าวรับบัตรครับผมเชิญใส่แม่เข้างานใส่แม่เข้างานใส่หน้ากากอนามัยเข้างาน
เอาเป็นว่าผมถ่ายเท่าที่ถ่ายได้แล้วกันนะฮะ เพราะตอนนี้คนเยอะมากครับ
เอาไปรถเออตรงนี้ขายบัตรอ่ะต่อมาเร็ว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 ที่โผล่ขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
โอเคโอ้โหนี่ครับบรรยากาศ
สองคน
ภายในงานฮะโอ้โหคนเยอะมาก นี่
อ่าของสาม
นี่นะฮะก็ ในงานนะในงาน ตรงนี้
มาเลยกี่คนครับ
นี่ครับ
หนึ่งหนึ่งคนเนาะโอเคผมรับบัตรเข้างานครับ
ครับ
นะครับ หนึ่งคนรับบัตรเข้างานครับผม
โอเค
มาครับ อ่าเชิญครับเชิญครับ
นี่ครับ
อ่า
ของกินตรงนี้นะ ดูกันยาวๆครับตัดต่อในที่สุดนะฮะ
อ่าแม่แต่งงานครับผมมาแม่น้อยอ่า
ก็จะมีจุดคัดกรองตรงนี้นะครับ
อ่า ฮะสามคนครับผมมารอครับผมสองหนึ่งสองสาม มาครับผม
โอเคนะครับ
เชิญครับ
โอ้โห ดูงานฮะ
ขวาครับผมกระเด็นเข้าไหนก็ได้ครับผม
เฮ้ เดี๋ยวชมบรรยากาศในงานไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ครับ ฮะ ลูกเด็กเล็กแดงครับเยอะมากเลย โอ้โห นี่ครับ ขนมขบเคี้ยวฮะ ก็ต้องกราบขออภัยนะถ้าเกิดผมผมใช้ตะโกนเอานะฮะเพราะว่าตอนนี้เสียงดังมากฮะคนเยอะมาก นะผมกลัวไม่ได้ยินฮะเลยต้องใช้เสียงนิดนึงนะ โอ้โห นะครับนี่ เมื่อสักครู่นี่จะเป็นนกพิราบนะฮะ โอ้โห ไข่หมูทอดครับ ก็ของกินเยอะมากนะฮะ นี่ครับลูกชงลูกชิ้นมีหมดเลยนะ
เลขแรก หมายเลขแรกครับนารวมขึ้นมาหมายเลขหนึ่ง เลขแรกครับเบอร์หนึ่ง โหอะไรแสดงว่ารอบที่แล้วรอสิท่า เบอร์หนึ่งครับนะเลขแรกครับ ไปต่อครับนะหมายเลขตัวต่อไป
อ่าตอนนี้ผมมาตรงสามแยกนะฮะ ผมไม่รู้จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดีนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศด้านซ้ายก่อนแล้วกันนะฮะ
หมายเลขหกครับนะ ต่อครับนะจบขึ้นมา
ฝั่งซ้ายก่อนเนาะนี่ครับเรามีชิงช้าสวรรค์ฮะ
หมายเลขตัวต่อไปครับนะรวมจบขึ้นมาอ่ายังไม่ถึง
ฝั่งซ้ายครับ
หมายเลขสองหลอกสองตัวครับวันวันครับ
นี่ บรรยากาศฝั่งซ้ายครับ เราไปดูชิงช้าสวรรค์ก่อนโอ้ไฟสวยมาก นี่ครับกระทงฮะ กระทงยี่สิบบาทฮะห้าสิบบาทครับ แล้วมีกระทงเป็ดด้วย อ๋อ เป็นกระทงขนมปังนะฮะ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์นะฮะนี่ โอ้บรรยากาศนึกถึงตอนเด็กๆเลยนะฮะ อย่างที่บอกนะตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้ขึ้นชิงช้าสวรรค์นี่คือคงนานมากเลยนะฮะ นานจนจำไม่ได้ว่าประมาณกี่ปีนะ นี่ครับ ชิงช้าสวรรค์ฮะ ว้าว สวยงามครับ เสียงเพลงก็ดังมากเยอะมากฮะ ไม่รู้ว่าจะมีลิขสิทธิ์เพลงหรือเปล่านะไม่ว่ากันแล้วคลิปนี้ครับ ดูการชมกันยาวๆฮะ นี่ครับกระทงฮะ ตอนนี้เป็นกระทงนะสิบห้าบาทยี่สิบบาทเองนะฮะ ก็สามารถซื้อไปลอยได้นะครับนี่ครับเห็นไหมฮะ โอ้โหบรรยากาศ ตอนนี้ทุกคนอากาศดีนะอากาศเย็นฮะตอนนี้ นี่ครับ ก็มีของกินเยอะเลยฮะตรงนี้ฝั่งนู้นด้วยนะ นั่นด้วย ครับ นะครับโอเค ก็ชมกันต่อนะครับนี่บรรยากาศ เห็นไหมฮะโอ้โหคนเยอะมาก ก็นี่เป็นวันแรกนะฮะวันแรกที่มีงานในค่ำคืนนี้ครับ ชมบรรยากาศกันยาวๆฮะ ตรงนี้ก็มีทรายด้วยฮะนี่ นี่ฮะ โอเคครับก็ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศริมน้ำกกกันนะฮะนี่
มันและละดาว ผมยาวสีขาวเก่าใจ หมดเรี่ยวแรงความแรงที่ลูกคอยตั้งละพักเอาใจ อาชีพ ไม่ตั้ง ตั้งแต่เราโตยังหามือ โอ
เค พามาชมบรรยากาศกันเรื่อยๆนะฮะ ดูกันยาวๆนะคืนนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ฝั่งที่ให้คนเป็นลอยกระทงกันนะใครที่ซื้อกระทงเออซื้อกระทงสิไม่ใช่กระทง ซื้อกระทงแล้วเนี่ยตรงนี้มีที่ลอยนะฮะเห็นไหมฮะ ทางลงลอยกระทงฮะนี่ นี่ตรงนี้ครับ ว้าว เห็นไหมฮะ ห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะแต่นี่คือเป็นทางลงเป็นลอยกระทงนะฝั่งนี้ นี่ฮะหาดจอมทองฮะชุมชนดอยทองนะฮะ นี่คือเป็นทางลงไปลอยกระทงตรงนี้นะ อืม โอ้ น้องๆเล่นสนุกเลยนะฮะนี่ นี่ครับ นี่ก็บรรยากาศนะฮะ โอ้ ก่อนนี่คือบรรยากาศวันแรกของงานลอยกระทงที่จังหวัดเชียงรายนะฮะ โอเคเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศการ เดินรอบเลยนะฮะ ก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ลอยกระทงกันนะฮะตรงนี้นะ นี่ ดูมันยาวๆเลยนะฮะ โอ้ตรงนี้ดีนะฮะมีเจ้าหน้าที่ใครดูแลด้วยนะ โอ้โห นี่คือแม่น้ำกกครับแม่น้ำกกครับ โอเคนะฮะ มีเจ้าหน้าที่คอยลอยให้นะฮะแล้วก็คอยดูแลนักท่องเที่ยวที่มาลอยลอยกระทงกันนะฮะ สุดยอดครับ แม่เวลาจะไปถ่ายน้องๆเขาเราก็เกรงใจนะฮะมาเป็นคู่นะ
ยิงรีบนะมองไม่เห็นนะฮะ
ใครที่ชอบนะฮะปิงโกนะก็ มันเล่นนานแล้วนะครับปิงโกเท่าที่จำความได้ก็คือประมาณนี้แหละครับ บรรยากาศโดยรวม ในงานวันนี้นะฮะ
มีเพิ่มมีเติมก้าวเข้ามาครับนะรอบนี้บิงโกเกมตัวใหญ่ และจ้าชดนะครับ นะตรงไหนว่างเชิญนั่งเลยครับนะเดินตักแต่เสียงกันเข้ามาครับ รอบนี้ยังรอยังคอยฮะ รอบนี้จัดสรรตัวใหญ่กันให้ครับนะเชิญนั่งเลยครับ
สอนผลพาโชคครับ
นะครับแล้วตั้งไปครับเลยฮะนะลองขยับที่ดูสักนิดก็ไม่ นะเผื่อชีวิตจะดีขึ้น <laughs> นะอ่ะพร้อมไหมครับตั้งไปครับให้พร้อมเลยครับ อ่ะยังรอยังคอยครับนะเชิญนั่งเลยฮะ ครับผม
นี่ครับบรรยากาศ
เดี๋ยวผ่านมามาร่วมสนุกกันหน่อยฮะ
ก็จะเป็นของกินซะส่วนใหญ่นะฮะของ
อ่ะแล้วหน้ามีเพิ่มมีเติมครับ
ของกินเยอะมากของกินเยอะมากครับพี่
เดี๋ยวแจกตัวใหญ่
เห็นไหมฮะโอ้โหลูกชิ้น
อ่ะรวม รวมสนุกบิงเกมได้ครับนะรอบนี้จะสามตัวใหญ่ครับเชิญนะฮะ
คือของกินเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะ
เชิญนั่งเลยฮะ รอบนี้แจกตัวใหญ่นะฮะเชิญนั่งเลยครับนะมีเพิ่มมีเติมกันไหมครับรอบนี้
นะคะ
รอบนี้แจกตัวใหญ่เลยฮะเชิญนั่งเลยครับ
โอ้ยหมดแล้วเหรอคะพี่แรงๆหน่อยนะปลาหายไปรอบแล้วนะ มาแรงๆหน่อยนะ เออโอ้โห โอ้โหเพชรจ้า บอกเลยเลือกได้เลยนะคะ
ก็ โอ้โห
ตัวใหญ่นะคะไว้เล่นก่อนได้นะคะอยาก
เอาเป็นว่าคนเยอะมากตอนนี้จะทำไงฮะนี่
ดูแบบให้ตัวใหญ่เลยนะคะเล่นได้นะคะปลาไม่จับปลาไก่ฟรีค่ะ
ตอนนี้เราผ่านโซนของอาหารมาแล้วฮะตอนนี้คือเป็นโซนของที่ระลึกนะฮะ
ตัวใหญ่เลยนะคะเล่นได้นะคะ
นี่ครับขายเสื้อผ้าเสื้อผ้าของที่ระลึกเยอะมากครับตรงนี้ โซนนี้นะ
สามห้าสี่สองพ่อทำได้ลูกไหมให้ลูกด้วย สามห้าสี่พ่อรับผิดชอบคนเดียวก็พ่อเลยครับ
ได้
นี่คือสะพานแม่ฟ้าหลวงครับโอ้โหบนสักครู่นี่คือพาไปชมบรรยากาศภายในงานแล้วนะฮะตอนนี้คือเก็บตกบนสะพานนะครับ ให้ชมบรรยากาศนะฮะนี่ อืม นี่ด้านล่างนะ และดูฮะวิวบนสะพานครับ โอ้โหไฟวันนี้สวยมาก เห็นไหมฮะ โอ้ไฟสวยมากครับ และด้านล่างสะพานนี่คือแม่น้ำกกนะและฝั่งนู้นที่เห็นไฟอยู่ฝั่งเล็กๆตรงนี้นะฮะ นี่คือศาลาว่าการ จังหวัดเชียงรายนะฮะ หรือว่าฝั่งนู้นนะฮะ อืมสุดยอดครับ โอ้โห แสงสีเสียงพร้อมครับ นี่คืองานลอยกระทงฮะประจำปีของจังหวัดเชียงรายนะฮะเริ่มยี่สิบสี่ตุลาคมถึงสามพฤศจิกายนครับสิบวันเต็มฮะ อยู่กับผมพระเจ้าทัวร์คนนำทางในช่อง YouTube ครับ